ได้มั้งไอ้ใจต้นรำมาแรงอีแดก่อน โยมคนเป็นมาแรงอยู่มาแรงกูไม่กลัวกูกลัวน้องมัน คอยมาแรง หมดน้อยมาแรงเจ้านี่อะไรมาแรงกานี่ แต่เจ้ามาต้องงนเลยกาตู้เย็นกับตัวตัด กาตู้เย็นกูให้แต่กาตัวตัดกูไม่ให้ ซอยออกที่ตายอ้องตัวตัดเหลียวผึ่งไรไม่ได้ ซอยหนังคุยกันอยู่เต็มเคยขึ้นเรือหน้ายิกมึงออก กูด่าแต่ว่าอะไรชวนโยกันโรโกรธกูเออพลื้ ต้องได้โกรธนั่นบอกกับแม่ผัวนู้มาเวียนบ้านกูตื้อดาวต่างเป็น คอยพอบุญจิน ผมยังเบลอว่าตัวตัดเลยก็ใกล้ว่าเธอตัวตัดเบลอว่ากูลุย ตัวตัดเด้อ เบลอเปลือวันก้อนกูทำมานอนเล่พอมันหนังแรงเพลินกูหลักลุกขึ้นไว้เลยแต่กูกลับมาหนังแรงเบลอกันอยู่เลยอ๋อ กูลอกตั้งเดือนเลยเดือนนั้นแปดร้อยเลือก ไอ้ร้อยกาก้อยในแหล่งออก แต่แปรบ้านนาเจ้ากูเก้าพันเจ็ด ใช่ได้ตั้งเก้าพันเจ็ด ก็ปิ้งถึงลำไปติดบ้านก็อ๋อเออ ลอยเขาจื้อไรอ่ะเจอเปียกกับไอ้คนนั้นนั้นกับ พอแล้วคนลักกี้ได้ใกล้กู จำกันเปียกนี่ตัวดำหมดกี้ก้าวเงียบ โตเครื่องไงเปียก แล้วคุณจะไปไหนกันหรือครับเนี่ย น้องมาหายาสมุนไพรค่ะ หายาสมุนไพรใช่ค่ะ ตอนนี้พวกใบไม้พวกนี้มันเป็นยาสมุนไพรใช่แล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนเหรอฉันไม่มีบ้านหรอกค่ะ อย่าปอมปอมพี่ไม่เลยมึง ไม่ใช่ฉันเป็นศิษย์วัด โอ้ คงจะไม่ไกลจากที่นี่แปดพันเลือโลครับ ใช่ ออกใหญ่ไป แต่เราเทมาไม่เพื่อเราตามคนช่วยกันเดินอ๋อ แต่มันไปกันไปนะไม่แดงไปกล้ากล้านกูไม่ช่วยกูเดินเอากูอ๋อ เบลอตุกที่ไงเรื่องเบลอนั้น บ้าไม่ใจ ผมก้าวมาในป่ามาพบคนเหลือยคุณไงว่าเปียกนักก้องก็พล ในงัดใจอ่ะ กูนึกว่าก็จริงกัน ก็เหลือยคุณเออกูเห็นคนนู้นหลาตีคนนี้หลาตีกูว่าอย่าจริงกันกูช่วยตึงหักพันคนตอนอย่าพอมีเอากูแปดรอยกูวิ่งปน เบลอตุกจริง เวรกรรม ยาสมุนไพรพวกนี้คุณ ฉันเป็นศิษย์วัด ฉันป่าไปท่านอาจารย์ทำเป็นยาแล้วก็ช่วยเหลือคนยากจนโอ้ ผมจะอาศัยไปที่วัดคุณด้วย แปดพันเลือโลมึงไงเรื่องเบลอนั่นเนี่ย ออกไอ้จมเหตุจมพ้นมัง นั่นมันคนทิ้งแล้ววอกกูว่าบ้านเก้าข้าแมวเต่าก้องจาง กูตาข้าแมวเต่าก้องจางทิ้งกูไอ้เก้กูจิบที จริงเออถ้าข้าแมวเต่าของจางจริงมึงให้แกว่าทิพทีเออ แมวกี่ข้าทีจาง หมดตาวันหนึ่งเออ กองล่องหัวแล้วกันกู อย่านัดนั่นอะไรก็อย่านัดให้กูเทกัน ให้ร้อย เห็นว่าอย่านัดอ๋อ ว่าอย่าเก๊กนัดต่อกูนึกว่าอย่านัดจับรถเนาะ จิบเตียนเออ ครอบเร็วไม่รู้มอง แต่ว่านับนับปลื้มไม่ใช่กูนับเป็นละ วันนี้ถ้ามึงนับเองแต่กูเก๊กไม่ แต่เก๊กแล้วอ่ะว้าวโอ้ งงนั่นเอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่งอ๋ออย่าจ้อเลย จอปลื้มนับจ้าไม่นับหนึ่งไม่แล้วแล้วกูไม่แก้กันตายเหรอผมมาใบแรงกูเลย เลิกบ้ากันได้เลยพี่เปียกอะ เจ๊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  เออพอพอคนใจทำความเลิก กูเครียดนักแน่อย่างผม ก็รู้อยู่แล้วไงไม่ต้องมาให้กับกู กูเครียดนักหน้ากูเล่นไง จอยอันวันก้อนที่กูไปเที่ยวภูเก็ตไปตึ้งผมลานเจ้า คุณทำไมล้านมาทำไรเนี่ยอ้าวน่ะเปียกไม่รู้ที่เอ๋ ก็มาเรียนหนังสือไง กูเรียนที่ไหนเรียนหมอคอ ว่าแล้วออกมาทำไรเนี่ยมาซื้อข้าว แกหนูไม่อยากกินนะกินเส้นแกงน้ำเตะเปล่ากินไม่ร้อยเลยนี่ เราไม่อยากกินนะเดี๋ยวหลงอ้วนนี่ลงพุ่งหลาม เลยออกมาซื้อที่นี่ไง กูกูไปผ่อน ไม่อยากแล่งกับมันจอยกูเครียดไงเอา อยู่มึงก็ไอ้กัน ร้อยมาเดียวบ้านั่นแหละ กูยอมรับที่ไอ้เปียกก็ แล้วนุกอีตายอยู่มึงโลกันเนี่ยโยกไอ้เปียก นี่เออไอ้กูไปโยกันดิไม่ต้องชอบก่อนนะ มาที่กูต้องชอบเป็นจานนัว เบื่อเอ็นก็อยู่วัดโอ้จริงอันนี้ก็เรือกูไม่ป่วยมั้ย เออกูกลานเรือกู ไอ้โยกไอ้เปียกนกแต่ว่า อันวันก่อนลูกมาลูกแมวเกิดจ้องตัว ตายผล ใจเอ็นตายก็ป้าไปแต่งงานกับมา ลูกมาจ้องตัวลูกแมวจ้องตัวเปียกก็ป้าไปแกรู้แกมาเกิดลูก จ้องไรแม่ยายไม่พอใจลูกไป จอยกวัดใจออกเลยแหม แม่มากวัดปน แล้วเบลอตุกจิ้งเบลอปีด ให้เบียร์ไปรอยนึงว่าเจอลอตเตอรี่ให้ตะโกตามมาเอาเหล็กได้วัวกับเจ็ดหนึ่งทำไมเจ็ดหนึ่งงอยด้วย หัวหอยด้วยมากระได นี่พี่เปียกได้อะไรมา นุ่มตั้งแตกรอยหนึ่ง แต่มันจ้างว่าไม่เจ็ดหนึ่งเอาไรก็ได้แล้วกูเอาตีกินได้เลยไม่ดีว่า ปากกล่าวตรวจอยู่แล้ว เจนแต่นะคะคุณแต่ไงคุณจะไปที่วัดก็ฉันก็เตรียมตัวเดินทางได้เลย ครับตอนนี้มันใคร มันยังไม่ไกลแล้วอ๋อไม่ไกลจากวัดใช่ครับ ไปพี่ปรับเดินทางเถอะ เดี๋ยว ใช่แล้ว เคยไปวัดเราต้อนรับน้องไหม เคยเหรอกูให้ไปไป แต่มึงโลภหรือว่ากูเบลออ๋อกู ตายวันหน้าแล้วเลย เอานั่นนั่นเก๊กันคนจำทีต่อเดี๋ยวใจตั้งกว่ามึงถ่ายทุกมึงแค่กูจำทีถ้ามึงถ่ายพิษกูแค่มึงจำทีเอา ตายไหม กูตายไอ้ไอ้นี่กูตั้งว่าปลาอะไรเอ้ย นอนนอกกุด ปลาลืมลูกแจ้ ปิด แล้วปลาแล้วปลาร้อน ปัดลมเจี๊ยถึงออกนอนนอก ก้มลงเลวกันกู เฮ้ปลาอะไรเอ้ย ไม่อมจีวร ไม่โกนหัว ไม่อยู่วัด โอ้ ปลาเอกปิด แต่ปลาร้อยปลาไม่บวชตี ยังกันปลาไม่บวชตีเออมันนี่บวชจบ กำลังเลวกันกู ปลาอะไรเอ้ยไม่โกนหัว ไม่อมจีวร มาแล้วแล้วปลาเพลนั้น ไม่อยู่วัด ปลาไม่บวชตี ปิดเอาเลยปลาด้วยปลาจุกนานเลย ก้มลง ปลาอะไรเอ้ยหมดวัดแล้วไหม ปลาเป็น ปลาอะไรเอ้ยออกไปถือกล้อง นอกวัดเอง ปลาจันผู้น้อยปิดแต่ปลาด้อยปลาไม่ตีใจก้อย ก้มลง กูเก๊กตายโอ้งดูก่อนแล้วล่ะ กูกันเรือวันนี้ถ้าเป็นลูกกูกูทำแตงถุงมาแล้ว น้องนี่โรบหรือว่าโลบหรือกูเอ็กซเรย์แล่แล่อันวันก่อนเมียกูตองห้าเดือนกูป่าถึงเอ็กซเรย์กูตั้งใจว่าถ้าลูกกูพิการกูตำแตงถุมพอไปถึงหมอว่าปรือหมอเอ็กซเรย์แล่หมอบอกว่าเด็กยังแก่นใจอยู่ข้างเดียวมึงตำแตงถุมเลยตำใจ เด็กยังแก่นใจข้างเดียวผมพิการพิการเพื่อยังแก่นใจข้างเดียวหรือไม่พิการเพื่อแล้วพร้อมมึงก็ยังแก่นใจตามข้างโอ้จริง กูได้อยู่ช่วยๆมันจะเคยบลูรู้ว่าบลูจะผม กูบอกแล้วว่าไปมั่งบันกูควายกาตาแถวกล้องดีก็ลุยแล้วไปแล้วมั่งแต่บันกวนยิ่งเจ้าเจ้าว่ามันจะไม่ใจกางเกงในตัวเดียวจะเดินหน้าบ้าน แต่ไม่แลกจำอยู่แล่ปลื้อ มันนุ่งกางเกงยีนไว้เนาะ แต่เห็นว่าใจกางเกงในตัวเดียวแล้วพอมึงก็ใจที่ที่ตัว เจ้าพี่แหล่นักหน้าบอกก็พูดเรื่องเด็กยิ่งยิ่งเจ้าเจ้ามึงแหล่ทำไรบุญแก้วรอยเด็กเจ้าเจ้ามึงเชื่อกูแต่คนช่วยช่วยคนงาม เวลาก้าวไปอยู่ในห้องน้ำแกปามดไม่ใจเล่ได้ โลไม่มันปิดตู้ได้กลอนเนี่ยอ๋อจริงเฮ้ยแล่ได้เพื่อ จังนักหน้าไอ้บาดหลวง กูตายมันอย่าแม่เปื่อนแกด้วยตายแล้ว ตายแล้วกูก็ไม่น่ากลัว กูตายว่ามีเงินอยู่ จี้จิบบาท กินนุ่มบานเปยี่จิบบาทอยากจับว่าเลือเงินกี่บาท เลือยี่จิบ ปิดเลือกี่บาท เลือจำจิบ เลือจำจิบหรือมีเงินอยู่ที่จิบบาทกินนุ่มบานเปยี่จิบบาท ทำเลือยี่จิบเลือจำจิบ เลือจำจิบหรือมึงอย่าจอนะเรามาต้องคนเรารุมตายแล้ว มึงบันโจได้ดีนะมีเงินอยู่ที่จิบบาทเวกินนุ่มบานเปยีอันจิบมา แต่ไม่เลือจำจิบเลย โอ้จีนตายโอ้งั้นเจอยีเออ บาดลวกกันนั้น ไปให้มันแก้เตี้ยมึงแกโอ้ เกี้ยวไรกับตานี่กูแล้วกันแล้วรถไฟ เอา อย่านั่นเฮ้อ ใช่เก่งเก่งเปื่อนเก๊ก็แล้ว กูตำราคาด้วย ตำราคาเออมึงก็เลยยกนี่นะมึงเล่นกูมันเปล่าเลยอะ ใช่อ่อนถ้าเป็นมวยเป็นไรจันเชิงอะกูอะ มึงก็เลย กำลง และกำใจกำ กลัวว่ามึงประกอบคำตาม หนึ่งจ้องจำที่เอาเจ็ดแปดเก้าจิบกูตามมากูแก้กูว่ามึงกี่ที จิบทีอดตอกแก้กัน พอกันตายหายวันนั้นผวนเก๊กตาย แล้วเก๊กแล้วกูกับเลยตั้งเจ็ดเลย โอ้จริง จังหมดด้วยกันแล้วบายบายคือ เห็นแล้วกันมันตายแบบนั้นกูตาย เก๊กเลยที่ กูตายหายวันนี้เอา ตายแต่ตายแบบแบบมันเด็กเดียว กองลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง กูตั้งมานายกคนแรกของประเทศไทยเชื่อเลย อย่าที่แม่มเลยแต่แค่หัวหัว ไอ้นู้เหลืองดึงโอ้ ทำเป็นเพื่อนแต่งงจริงกว่าป่ะ ไม่ใจกูหรอก ยอมกูก็ไม่โอ้ เก็บผมน่ะตีนี้ทำเรื่องไปเจอพอแล้ว พอแล้วกัน ผมกูให้ลุดไอ้เปรตนี่ ตายมาก มึงตายแล้วนะเอากูตามมาผู้หญิงทำไมถึงต้อง ยอม อ๋อโต๊ะเก๊กอะ แล้วมันยอมเหรอเก๊กซอยแล้วคนยิ่งปล่อยยอมมันในที่ได้ต้องมันได้เรื่องปลุกก็แล้วกู คุยยอมไอ้เก๊กเก็บผมกันแล้วทุกมาพาย แต่ผมอยากช่วยยามกูเดียว อาปากกากรองนองนำหน้า ตอนนี้พาไปวัด คงจะไม่ไกลนะครับไม่ไกลหรอกครับ ปากกากรองนองนำหน้าพาไปวัด ได้แล้วละตัดมา ที่ป่าใจ ยังกลับไปไม่ถึงถึงจะเลยจะตั้งหน้าใหญ่ในปนา มาเดินมากับนายพบ จะตั้งหน้าใหญ่ในปนา เมื่อเดินมากับนายพบ เพื่อความสมบูรณ์ของนิยาย กระผมจะนำสายตาท่านผู้ชมทั้งหลาย มายังดินแดนแห่งนครเวียงผาภูมิ ให้ท่านผู้ชมรู้จักกับขุนพลมุสตาควา ผู้ดำรงตำแหน่งขุนพล ในบ้านเมืองแห่งนี้ วันนี้ท่านขุนพลได้เรียกสมุนทั้งสองก็มาพร้อมกันตรงนี้ เขามีอาวุธครบมือ ล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธสงครามทั้งสิ้น ท่านขุนพลมีงานอะไรให้ลูกน้องทั้งสองกระทำและจะสำเร็จหรือไม่ มีจากนักชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาสิครับ ก็จะกล่าวถึงคุณพล คนที่คิดคด ในวันนี้คุณพลคนที่คิดคด จะต่อระยศกับเพื่อนรัก ไม่ว่าตองกักลัง ไงนำดาบสู้งาอยู่คู่บัลลังก์ จากเวียงวังสีประชา มาไงตนแต่ยังอะไรกูจะงอ งอเงินก่อนต่อแก้ไปแล้ว แต่อย่างไรกูจะงองอเงินก่อนต่อไปแล้ว มีใจยังแปลกเพราะทำได้ มาไล่หน การจ้อของแค่ตาประชาชน เคยมีผลละสบาย มาไล่ที่ พวกแกพร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะทำงานให้กับข้า ครับเจ้านาย ขอให้เจ้านายไว้วางใจพวกเราทั้งสองคน พวกเรายินดีที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามคำบัญชาของเจ้านาย บอกมาเลยครับเจ้านายที่พวกเราทำอะไร ตอนนี้พวกเรามีอาวุธอย่างครบมือ ให้ปล้นฆ่าเก็บใครที่ไหน เจ้านายไว้วางใจได้ กฎหมายบ้านเมืองไม่สามารถที่จะรู้ หรือไม่สามารถที่จะจับพวกเราได้ ดีแล้ว คือวันนี้นะข้านัดไว้กับเพื่อนของข้าที่ชายแดน ให้นำของชิ้นหนึ่งมาขายให้กับข้าที่นั่น ทีนี้พวกแกก็รู้ว่าตอนนี้ข้าไม่มีเงินทองมากพอที่จะซื้อของชิ้นนั้นจากเพื่อน ข้าอยากจะขอยืมมือพวกแก เจ้านาย อย่าคิดว่าเป็นการรบกวนเลย พวกเราทั้งสองคนเนี่ย ขออยู่ได้ด้วยภายใต้บารมีปกครองของเจ้านาย เจ้านายมีงานให้เราทำเราถือว่าเป็นการสองมือด้วยกันแล้วกัน เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือกฎหมายบ้านเมืองเขาเล่นงาน เจ้านายคุ้มครองกบาลพวกเราอยู่ทั้งสองคนใช่ไหมเพื่อนใช่ดิวะ <laughs> อีแค่เพียงทำงานนี่กับเจ้านายเหน็ดเหนื่อยแค่เพียงวันเดียว ครั้งเดียว ไม่ถือว่าเป็นการ เดือดร้อนเอาล่ะ พวกแกจะต้องสะกดรอยตามข้าไปที่ชายแดน ข้าจะไปซื้อดาบเล่มนั้นจากเพื่อน ในขณะที่ข้ากำลังนั่ง พูดคุยอยู่กับ เพื่อนของข้า ให้แกทั้งสองคนที่ไปปล้นดาบเล่มนั้น การปล้น แกจะต้องแกล้งทำเป็นทำร้ายร่างกายข้านิดหน่อย ข้าจะต้องแกล้งเป็น ไล่ก็ไปแย่งชิงดาบเล่มนั้นต่อสู้กับพวกแก นั่นคือการแสดงละครตบตาใช่ตกลง ขอเจ้านายเดินทางเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะสะกดรอยตามไป